R A N G E R Ranger R A N G E R Ranger กำลังมา You and me Yes we are พวกเราได้ชอบที่ชอบค้นหา Go go here we go ไปลุยกันไปไม่รอช้า STEM โลกนี้ไม่ไหวให้ลันลา Kid Ranger พวกเราชอบ Kid Ranger เราชอบค้นหา Ranger มาลุยกันไปลุยกันไปไม่รอช้า Ranger มาพวกเรา Kid Ranger อย่ารอช้า Kid Ranger ไปด้วยกัน Kid Ranger
มาเร็วตามมา
พี่โต๊
พี่โต๊ดพามาที่ไหนเนี่ย
ดยากไปยากขึ้นมาทำไมครับเนี่ย
เร็ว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 
นึกว่าพี่โต๊ดจะพามาดูภูเขาไฟระเบิดคะเนี่ย
ใช่ เฮ้ยอาจจะได้นะ
พี่ว่าไม่ใช่นะอาจจะเป็นแบบขุดฟอสซิลไหม
นี่ปะ
นั่นสิคะมี
ไดโนเสาร์อะ
มาตกปลาตรงนี้ปะ
แต่หินมีแต่ทรายเต็มไปหมดเลย
ระวังนะ
ตามมาก่อนตามมาก่อน
ปลาเหรอ เราว่าไม่น่าใช่นะ
ใช่
เร็วเร็วเร็วตามพี่โต๊ดมา
เฮ้ยระวังนะทุกคน
ไป
มันร้อนมากเลยนะพี่โต๊ด
โอ้ย
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนรีบตามมาเร็ว
พามาทำอะไรเนี่ย
พี่โต๊ด
โต๊ดจะพามาขุดฟอสซิลเหรอ
มาตกปลาหรือเปล่าครับพี่โต๊ด
หรือว่าจะพามาภูเขาไฟเนี่ย
พี่โต๊ดจะมาหาทอง
ทอง
ทอง
ที่ไหนคะที่ไหนอะคะ
ตรงไหนอะพี่โต๊ด
ที่นี่แหละนี่ที่น้องเห็นในบ่อน้ำนี้เนี่ยมีทองอยู่ในนี้มีทอง
เฮ้ย
ไปหาเร็วไปหา
เฮ้ย
เฮ้ยไปไปไป
โอ๊ยไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วเร็ว
เราว่าต้องเอาแล้วล่ะ
ระวังนะระวัง
จะไปเลยเหรอ
ใช่ครับพี่โต๊ด
ๆโอ๊ยไป
ใช่
ไปเลย
ขุดเลยพี่มันมีที่ขุดอยู่ด้วยพี่เกียร์หินเนาะ
ค่ะ เฮ้ยตรงนี้ใช่ปะเนี่ย
ลองไปหาที่อื่นไหม มีแต่หินเต็มไปหมดเลยอ่ะไม่มีทองอะไรเลยอ่ะพี่โต๊ด
ทองต้องเป็นสีเหลืองๆเงาๆใช่ไหมหรือมันอยู่ตรงหินตรงนี้หรือเปล่า
เนี่ยมีแต่หินแร่อะ
ใช่
บอมเจอมั้งไหม
ยังไม่เจอเลยอะ
ไม่มีเลยอ่ะ
ตรงนั้นเหรอ
มีแต่พวกหินธรรมดาเนาะ
ใช่
ไม่มีนะ
เจอไหมน้อง
ไม่เจอครับ
ไม่เจอเลยครับพี่โต๊ด
ๆถ้าไม่เจอขึ้นมานี่ก่อนมานี่ขึ้นมานี่ก่อนเร็ว
พี่โต๊ดหลอกไหมเนี่ย
พี่โต๊ดหลอก
ไม่ได้
ใช่
เรามาที่ไหนเนี่ย
หลอกขึ้นมาก่อน
หรือว่าเป็นทองปลอมอ่ะ
ขึ้นมาก่อน
เออนั่นดิ
โอ้โห
เจอแต่หินทั้งนั้นน่ะ
เปิดหมดเลย
ไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอครับ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ๆเราลงไปในบ่อน้ำไปขุดหาทองมันจะเจอได้ยังไง
เอา
อ๋อ
เอ้า
เพราะว่าทองที่นี่เนี่ยเขามีลักษณะเฉพาะมีความพิเศษที่เราจะต้องเรียนรู้วิธีการร่อนทองก่อนถึงจะหาเจอ
เอา
อ๋อ
ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นแท่งๆนั่นสิ
แล้วเหรอ
ใช่ครับ
คะมันทองมันร่อน
ใช่เหมือนอยู่ใน
ในน้ำไม่มี
ได้ด้วยเห
หิน
อะไรเลยมีแต่หิน
รอคะ
แล้วร่อนทองคืออะไรอ่ะ
เหมือนร่อนแป้งหรือเปล่าคะเนี่ยนั่นสิคะ
ใช่เหมือนร่อนข้าวเปลือกหรือเปล่า
แล้วมันจะร่อนยังไงกันคะเนี่ย
ร่อนเอวบ้างร่อนเอว
ใช่เหรอ
ไม่ใช
แล้วเราจะใช้
่
โต๊ด
อะไรร่อนนะคะพี่โต๊ด
ใช่กระด้งหรือเปล่า
การร่อนหาแร่ทองคำในประเทศไทยของเรา มีการทำมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อ 274 ปีที่ผ่านมา ในพื้นที่อำเภอบางสะพาน มีการขุดพบและร่อนทองเป็นครั้งแรก ทองคำบางสะพานมีชื่อเสียง และรู้จักกันดีจนมีผู้กล่าวกันว่า เป็นทองคำตามธรรมชาติเนื้อดีที่สุดของไทย เป็นทองคำเนื้อเก้าที่มีความบริสุทธิ์สูง มีสีเหลืองอร่ามสวยงาม ด้วยคุณสมบัติโดดเด่นเฉพาะนี้ทำให้ทองบางสะพานมีราคาสูงบาทละหลายหมื่น แล้วแต่ขนาดและรูปร่างของทองที่ได้ เรียกได้ว่ามีราคาและชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน
โอ้ย
อันนี้คือทองที่ไปมาจากบ่อนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมตัวนี้
เป็นผงๆด้วยนะ
ตัวนี้สีแปลกๆนะไม่ใช่สีทอง
เหมือนทองมันฝังอยู่ในหินป่ะครับ
ใช่ครับมันมีทองสี่แบบครับมันมีทองผงแล้วก็ทองเกล็ดคืออันนี้นะครับแล้วก็ทองเม็ดคืออันนี้นะครับก็สุดท้ายเนี่ยคือทองอมหินนะอันนี้คือทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าทองบางสะพาน
สวยมากเลยครับ
ใช่ครับใช่
อันนี้ค่ะทองที่เป็นอยู่ในหินเนี่ยเราต้องเอามาแกะออกอีกไหมคะ
ไม่แกะครับเพราะว่าเราจะไปดูเนื้อของมันว่าเอ๊สีทองบางสะพานเนี่ยมันมีความสวยความเป็นธรรมชาติยังไงคือเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยความสวยไม่เห็นแต่ว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยรับรองว่าสวยแน่นอน
ครับ
ได้เลยครับ
มา
ไปดูกันไปดูกัน
แล้วก็เป็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
โอ้ย
คือถ้าเราส่องด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะไม่เห็นว่ามันมีเห็นสีขาว
และเขาก็มีความเงาในตัวด้วยนะครับ
สวยมากเลยครับ
จะเห็นได้ว่านะครับอันนี้เป็นทองผงแต่ว่าของเขาเนี่ยจะมีหินติดอยู่ข้างในสีของเขาเนี่ยจะสวย
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูประเภทอื่นกันบ้างดูทองอมหินนะครับดูทองอมหิน
ใช่ครับ
พอเราซูมเข้าไปแล้วมันมีรอบๆเลยเนาะ
มันเงาเงามากเลย
มีหลายที่มากเลยครับตรงนี้ก็มี
จะเห็นได้ว่ามีทองเนี่ยติดอยู่บริเวณที่ผิวรอบๆนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือด้วยความที่มันเป็นทองธรรมชาติถูกกดทับมานานๆถูกฝังอยู่ในชั้นดินดานชั้นทรายไม่เจอชั้นกรวดมนไม่เจอนะครับในชั้นดินของเรานะครับวิธีการดูว่าดินตรงนี้จะมีทองหรือไม่มีทองนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยเป็นข้าวตอกพระร่วงตัวเพชรหน้าทั่งนะครับหรือจะเป็นแร่ดีบุกหรือว่าทองคำ
แสดงว่าถ้าเกิดมีข้าวตอกพระร่วงหรือแร่ดีบุกเนี่ยแสดงว่าดินในนั้นมีทองอยู่
ใช่ครับดินตรงนั้นจะมีทองพี่โจ้เนี่ยมีเพชรหน้าทั่ง เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ
ครับ
อยู่ตู้นู้นอยู่ตู้นู้น
เลยครับ
ตู้นี้ครับใช่ใช่นะครับ
ใกล้มากเลย
พี่โจ้เปิดให้ดูนะครับ
ครับ
หินก้อนนี้นะครับคือเพชรหน้าทั่งนะครับ
ครับ
ส่วนหินก้อนนี้คือหินธรรมดาน้องๆคิดว่าก้อนไหนมันจะหนักกว่ากันครับ
ก้อนนี้สิครับมันใหญ่กว่าตั้งเยอะนะครับ
ใช่
ค่ะมันดูมีขนาด
นะครับ
หินธรรมดาต้องหนักกว่าครับเพราะว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่าดูสิครับใหญ่กว่าเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ
กี่กิโลดีคิดว่าหนักกี่กิโล
ว่านะ
ก้อนนี้ประมาณ1กิโล2กิโลครับผมว่า
ก้อนนี้2กิโล
ใช่ครับ
แล้วก้อนนี้ครับ
1กิโล5ขีด
ใช่ประมาณนั้น
เดี๋ยวเรามาลองชั่งกันไหม
โอเค
เราลองชั่งกันไหม
ได้ครับ
แต่ว่าก่อนชั่งเนี่ยเราดูจากสายตาแล้วพี่โจจะให้ทุกคนลองจับดูให้
อุ้ยหนัก
ใช่เหรอ
แค่ก้อนนี้ก็หนักแล้วเนี่ยนี่แค่หินธรรมดา
ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ครับทีนี้มาลองเพชรหน้าทั่งกัน
ครับ
ครับ
เบากว่าอยู่แล้วหุย
อะไร
เป็นไง
มันหนักกว่าเยอะมากเลยอ่ะพี่โต๊ด
จริงเหรอ
ใช่เหรอไหนเขาจับบ้าง
มันเหมือนเป็นเหล็กเลยอะครับ
หนักมากเลยครับเหมือนแบบเหมือนตัวนี้เป็นโฟมตัวนี้เป็นเหล็กเลยครับ
ก้อนนี้กี่กิโลเอ่ย
1.5 กิโล
1.5 กิโล
หนักมากเลยครับ
หนักมากเลย
ใช่
เอาละเดี๋ยวมาดูก้อนนี้นะ อันนี้คือเพชรหน้าทั่งนะครับเพชรหน้าทั่งนะ
หนักมากเลยนะครับที่ผม
ใช่ค่ะ หนักมากเลยค่ะ
กี่กิโลครับ
1.7 เลยครับ
1.7 กิโล
เกือบ2กิโลเลยครับ
เกือบ2กิโลเลย
แปลกใจครับทำไมหินที่ไม่ขนาดใหญ่กว่าทำไมเบากว่า
หรือว่าความหนาแน่นมันเยอะ
ใช่ค่ะความหนาแน่นอันนี้น่าจะเยอะกว่า
หินก้อนนี้นะครับเพชรหน้าทั่งเนี่ยมันมีแร่แล้วก็มีทองคำอยู่ครับ
ทองคำ
อยู่ข้างในฮะ
อยู่ข้างในครับ
อ๋อ
นี่
ทองคำจะหนักกว่าดินใช่ไหมครับ
ทองคำจะหนักกว่าดินแล้วก็หินครับ
ด้านในของสองอันนี้แตกต่างกัน
แตกต่างกันใช่ครับองค์ประกอบแตกต่างกัน
แค่เรายังไม่เห็นด้านในเฉยๆนะครับ
ใช่
วันนี้เราจะมาเรียนรู้การร่อนทองกันนะครับ
ครับผม
อันนี้คือภาชนะเขาเรียกว่าเรียง
เหมือนกระจาดเลยนะครับ
ใช่
เหมือนที่ไปเห็นตอนที่พี่โต๊ดพาเดินอยู่ที่
ใช่ครับ
ใช่
มันเหมือนหมวกเวียดนามเลยอะครับ
เหมือนกระทะแม่เอาไว้ทอดกล้วยอะไรพวกนี้
ภาชนะพวกนี้เราทำมาจากไม้
ทำไมครับเราต้องเอาไม้ที่มีน้ำหนักเบา
เพราะไม้พวกนี้เราจะอยู่กับน้ำถ้าเราลองกดลงไปในน้ำไม้พวกนี้เขาจะไม่จมน้ำจะลอยขึ้นมานะครับ
อันนี้เรียกว่าไม้อะไรนะคะ
เป็นไม้ใหญ่ได้
เขาลอยจริงด้วยนะครับ
ใช่ลองกดไปดู
มันไม่จม
เขาจะลอยขึ้นมาเห็นไหม
กดลงไปแล้วมันไม่จมเลย
เขาจะลอยขึ้นมาเห็นไหมครับ
แต่แปลกนะเพราะว่าทองเนี่ยมีน้ำหนักก็จริงใช่ไหมแต่ว่ามีดินทรายอะไรพวกเนี้ยปนอยู่เราร่อนออกมา
เวลาเราเอา
แล้วมันจะไม่ออกไปกับน้ำ
แต่ว่ามัน
ทองก็ต้องออกมา
ไม่มีตาข่ายอะไรเลยนะมันก็จะเป็นแค่
แค่คว่ำอ่ะมันก็ออกหมดแล้วอ่ะ
ใช่แต่ว่าทองก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะอาจจะอยู่ก็ได้
เรียงที่หน้าตาเหมือนจานขนาดใหญ่มหึมานี้จะไปร่อนทองจากในดินขึ้นมาได้ยังไงกันนะ
ก้อนเรียงเนี่ยจะมีหลุมอยู่เห็นไหมครับลองลูบดูหนูลองลูบดูเห็นไหมข้างล่างจะมีหลุมอยู่ใช่จะไม่เหมือนกับจานถ้าจานเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เรียบเวลาเราร่อนทองทองเป็นโลหะที่หนักกว่าดินกว่าหินที่เราขุดขึ้นมาเวลาเราร่อนเนี่ยล้างกับน้ำเนี่ยเขาจะตกอยู่ที่ก้นหลุมนี้
เพราะมันหนักกว่า
ใช่ครับเป็นโลหะที่มีน้ำหนักมากกว่า
อ๋อค่ะ
นะครับวิธีการร่อนเดี๋ยวลุงจะบอกให้เราลองจับมือภาชนะสองด้านนะครับใช้ข้อมือบิดแต่ทีนี้จะเห็นชัดให้วางเรียงลงบนน้ำให้ลอยเนี่ยมันจะมีน้ำหนักจะลอยเราจะใช้ลักษณะของการหมุนนะครับ
อ๋อ
หมุนอย่างนี้
ใช้ด้านข้าง
หมุนให้น้ำด้านข้างน้ำเข้าแล้วก็ปล่อยออกอีกด้านหนึ่งนะครับน้ำ
ทองมันจะไม่ออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับทองมันจะอยู่ที่ก้นหลุมไปทำการร่อนทองให้ดูใส่ลงไปนะ
นี่ไงหุยทองเยอะมากเลยครับ
นี่ทองนะ
ทอง
เนี่ยคุณลุงจะใส่ให้เห็นว่าอยู่ในนี้นะ
อุ้ย
นี่มีอีกลุงเทใส่หมดเลย
โอ้โหเดี๋ยว
เข้าไปล้าง
คุณลุงมันไม่หายเหรอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวมันก็หายนะครับเนี่ย
คุณลุง
คะ
ขยี้แล้วนะครับ
ลงไปในบ่อหรอกค่ะ
เดี๋ยวเราจะหาให้เจอถ้าจริงๆเนี่ยเราตักดินขึ้นมาตามธรรมชาติเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขามีทองหรือเปล่า เราต้องร่อนหาให้เจอแล้วก็น้ำเข้า น้ำเข้าเอาน้ำออก
แล้วพวกดินแบบนี้มันก็จะลอยออกไปใช่ไหม
ใช่ครับเราสังเกตว่าบริเวณนี้ทรายหรือดินที่เราตักขึ้นมาจะมีทองหรือไม่ก็จะมีโลหะดำๆอยู่ก็คือแร่ดีบุกนะครับเนี่ย
นั่นไงนั่นไง
นี่ไง
โอ้โห
แร่ดีบุกเยอะมากเลยนะครับ
เนี่ยเราก็เอาออกไหมเราเริ่มเห็นแล้วเนี่ยเราหาทองเจอแล้วเห็นไหม
ทองเขาจะไม่ปลิวออกไปง่ายนะครับ
ขนาดคุณลุงเอาเขี่ยทองออกไปนอกๆแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แบบหมุนน้ำน้ำมันก็จะซัดเข้ามาให้อยู่ตรงกลาง
ใช่
ใช่ค่ะตอนแรกนึกว่ามันจะออกไปหมดแล้ว
ได้ไหมลูกลองดูพอมันแน่นเอามือเขย่าล้างตรงกลางด้วยลูก ล้าง เขย่าล้างหินแล้วหินหยาบๆเราหยิบโยนออกเห็นไหมใครใกล้ความจริงแล้วใช่อย่างเงี้ยใช่ใช่แล้วนู่นเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้วลองเอามือขยี้ดูจะเห็นแล้ว ใช่ไหม
โอ้
เจอแล้วครับ
พี่โต๊เห็นแล้วเหรอคะ
นี่
ของพี่โตเจอแล้วอ่ะสุดยอดเลยอ่ะพี่โต
เจอแล้วเหรอคะ
หายากมากเลย
ใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้วลูกเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวแล้วครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่โต๊
เฮ้ย
ทองครับ
ไหนบอม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
คนอื่นอ่ะ
เจอแล้วใช่ครับใช่
สุดยอดเลยอ่ะ
พี่บอมช่วยหน่อยเรายังไม่เห็นเลยอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าก็เหนื่อยอยู่นะกว่าจะทำได้อ่ะ
ยากมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเจอแล้วอ่ะ
อุ้ยแต่ภูมิใจมากเลย
เราเรนเจอร์ฝึกร่อนทองกันอย่างตั้งใจเลยครับการร่อนทองด้วยเลียงถ้าไม่ได้มีความชำนาญหรือทำจนเคยชิน ทำไปนานๆก็เมื่อยอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยให้เหล่าเรนเจอร์ฝึกข้อมือกันไปก่อนเพราะว่าภารกิจที่จะต้องเจอ โหดยิ่งกว่านี้
นี่ไงพี่โต๊ะ2 เม็ด
เออครบเลยอ่ะ2 เม็ดอ่ะ
ครับที่คุณลุงใส่ไปให้2
เลียงไม้ที่ใช้ร่อนทองจะต้องมีก้นลึกเป็นวงกลมเหมือนกับจานหรือกระทะขนาดใหญ่ แล้วถ้าเราเปลี่ยนรูปทรงเลียงให้เป็นแบบอื่นล่ะจะสามารถนำมาร่อนเศษดินทรายเศษหินให้ไหลออกไปกับน้ำได้เหมือนกับเลียงหรือไม่ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าร่อนไม่ได้เพราะไม่มีพื้นผิวโค้งให้น้ำและเศษตะกอนยึดเกาะทั้งถาดไม้แบบกลมและถาดไม้แบบสี่เหลี่ยมจึงไม่เหมาะที่จะนำมาใช้ร่อนหาทอง เมื่อเห็นแล้วว่าความโค้งและความลึกของเลียงไม้มีความสำคัญต่อการร่อนหาทองแล้วสงสัยกันอีกไหมว่าทำไมทองขนาดเล็กจึงตกลงตรงกลางเลียงแต่ก้อนหินขนาดใหญ่กลับลอยออกไปมาลองสังเกตให้ชัดด้วยการเปลี่ยนเลียงไม้ทึบๆให้กลายเป็นพลาสติกใสก้นลึกอันนี้ ทองมีความหนาแน่นมากจะตกลงไปตรงกลางพลาสติกใส ส่วนเศษหินดินทรายที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าจะไหลออกไปตามน้ำทำให้การใช้เลียงไม้ร่อนหาทองประสบผลสำเร็จได้ นั่นเอง เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปตามพื้นผิวโค้งจะเกิดแรงหนีศูนย์กลางทำให้เศษหินดินทรายที่มีน้ำหนักเบากว่าหมุนไปตามขอบเลียง ส่วนแร่ที่มีความหนาแน่นมากกว่าอย่างทองคำก็หมุนและตกลงไปเกาะที่ก้นเลียงในจังหวะที่เรากดเลียงให้ตักน้ำเข้ามาก้อนหินเศษดินที่เบากว่าก็จะไหลหลุดออกไปตามการไหลของน้ำจนเหลือแต่แร่ทองคำที่มีความหนาแน่นมากที่สุดซึ่งแร่ทองคำเกิดจากการกดทับของสายแร่ในชั้นหินดินดานจึงมีความหนาแน่นมากกว่าเศษดินเศษหินทั่วไปนั่นเอง
เมื่อซ้อมกันมาอย่างเต็มที่แล้วก็ถึงเวลามาร่อนหาทองจากสถานที่จริงกันครับ โดยปกติแล้วชาวบ้านที่นี่ใช้เวลาในการร่อนหาทองทั้งวัน แต่เพื่อภารกิจที่ท้าทายมากกว่านั้น พี่โตสจึงต้องขอกำหนดเวลาในการร่อนหาทองให้เหลือเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น โอ้โห คราวนี้เนี่ยต้องแบ่งงานกันให้ดีๆเลยนะครับ และต้องอาศัยโชคช่วยด้วย มาเอาใจช่วยพวกเขาและตามล่าหาขุมทรัพย์ทองคำไปด้วยกันเลย มาเลย เอาล่ะน้องๆ รับไป
ขอบคุณค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วพี่โตจะจับเวลา
มาเราวางแผนกันก่อน
พี่ว่าเราหาสถานที่ที่มันมีทรายอ่ะทราย
แล้วก็เอาให้มันน้ำตื้นๆก่อน
อย่าลืมนะมันต้องเป็นหินดินดานด้วยนะ
ใช่
แล้วถ้าสมมติเขาเห็นเขาตอกพะล่วงอ่ะบอกกันด้วย
ใช่
ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ลักษณะแบบนี้
แต่ว่าหนูคิดว่าเราควรเอาไว้ตรงกลางๆน้ำแล้วแบ่งทีมยังไง
ให้
ชายหญิงอย่างเงี้ยหรอ
ให้มันมีคนเอาดิน
คนนึงตัก
ให้มีคนนึงตักดินแล้วก็เดี๋ยวอีก3คนช่วยกันร่อน
เดี๋ยวเราดูก่อนไหมว่าจะเอาตรงไหนงั้นเดี๋ยวเอาตรงนู้นคนหนึ่งแม้แล้วแถวตรงเนี้ยคนหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันไหมไป
โอเค
หินเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ ตรงนี้หินมันเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่หาไม่เจอเลยอ่ะ
มีแต่หินเต็มไปหมดเลย
เป็นไงบ้างวิน
ยังไม่ได้อะไรเลย
เป็นไงบ้าง
หรอ
อินดี้ได้บ้างไหม
ไม่ได้
ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เลย
พี่บอมเจออะไรบ้างไหม
ยังไม่เจอเลยอ่ะ
พี่ชายอิน
ว่า
เจอบ้างไหม
ยังไม่เจอเลย
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันสวย
ตอนนี้เหล่าเรนเจอร์เกิดปัญหาขึ้นครับ เพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าจุดไหนเนี่ยจะมีทองอยู่ ด้วยความที่ว่าพื้นที่ตรงนี้มีเป็นพื้นที่ที่กว้าง แล้วก็มีน้ำขุ่น อีกอย่างหนึ่งครับหินเยอะมากๆ เวลาที่เขาล่อนทองไปเนี่ยด้วยความที่น้ำขุ่นและหินเยอะ มันก็จะทำให้เขาเนี่ยเห็นทองได้ยากมากขึ้น มาลุ้นกันดีกว่าว่าเขาจะหาทองเจอหรือเปล่า
เราลองไปหาที่ร่อนอันอื่น
นั่นสิน่าจะไปหาบ่ออื่นไหม
ตรงไหนอะ
ไปดิลองดูตรงนู้นดูไหมอะ
ตรงนู้นได้อยู่นะด้านหลังใช่ป่ะ
เลย ใช่
ลองไปดูไหม
ใช่ลองไปดูก่อน ใช่เป็นทรายล้วนเลยเห็นไหม
ใส่ไปเลย
ต้องได้แล้วตรงเนี้ยอันนี้เป็นบ่อใหม่
ไป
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 ช่วยกันร่อน
พี่บอมมาเดี๋ยวหนูถืออันนั้นให้
ไป
เฮ้ยเอาตรงไหนดีอะตรงนู้นแม่น้ำใสดีอะ
ไปตรงนู้นดีกว่า
นี่นู่น
ตัวนี้นะ
ตรงนี้แหละ
ใช่
เราจะร่อนกันตรงนี้นะเรานั่งลงไหม เรานั่งลงไหมน่าจะถนัดกว่า
ใช่ไหม
ที่ยังไม่เห็นดีบุก
มันมีดีบุกอยู่ข้างล่างใช่ไหมพี่
ใช่
พอร่อนไปเรื่อยๆมันก็เมื่อย
ใช่ขยี้มัน
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยพี่วินเจอ
นี่ไง
แล้วเหรอ
ไหนอะ
เนี่ย
เฮ้ยพี่วิน
ใช่ป่ะ
เฮ้ยจริงด้วย
ใช่ไหม
เจอแล้วเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่เราว่าใช่เงาด้วย
เฮ้ยอันนี้ปะ
สวยมากเลยอ่ะ
พี่
วิน
ใช่
ใช่ทองไหมเนี่ย
เฮ้ยเจออีกแล้วเหรอ
เจออีกแล้วอีนี่มีไหม
มีอันนี้ไง
โอ้ย
เป็นไงกันบ้างเรนเจอร์หาทองเจอเปล่า
เจอแล้วครับ
เจอจริงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย ไหนโอ้ยขอดูหน่อยนะเฮ้ยทองนี้มันหายากนี่ใช่ปะ
ใช่ครับพี่โต๊ดกว่าจะหาได้
นานมากเลยพี่โต๊ด
เจ๋งอ่ะเดี๋ยวพี่โต๊ดขอดูเวลาหน่อย โอ้ มันเกิน30 นาทีอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
พี่โต๊ดแต่พวกเราเจอทั้ง3อันเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันหายากใช่ไหม
ใช่ครับพี่โต๊ดทั้งมีทั้งหินที่เป็นอุปสรรคแล้วก็น้ำที่ขุ่น
ใช่ครับกว่าพวกเราจะเห็นทองนี่ยากมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่โต๊ด
เจอต้อง3อัน
ครับ
แต่พวกเราหาเจอ เก่งมาก อุ้ยต้อง3อันแน่
ใช่ครับ
แม้ว่าการร่อนหาทองจะเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย ทั้งสถานที่ที่กว้างใหญ่จนไม่สามารถหาจุดที่สามารถร่อนทองได้อย่างแน่ชัดดินหินที่มีลักษณะต่างจากบ่อปูนที่เหล่าเรนเจอร์สได้ฝึกร่อนทองกันมา และน้ำที่ขุ่นกว่ามากทำให้การมองหาทองในเลียงได้ยากแต่เหล่าเรนเจอร์สก็ไม่ยอมแพ้ปรึกษาพูดคุยและชวนกันไปร่อนทองตามจุดต่างๆจนในที่สุดก็สามารถร่อนทองเกล็ดได้มาถึง3เม็ดเป็นความสำเร็จที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่เป็นเพราะความพยายามและตั้งใจไม่ล้มเลิกง่าย และการใช้ทักษะที่ได้เรียนรู้มาเพื่อจะร่อนหาทองให้เจอถึงแม้ว่าจะเกินเวลาที่กำหนดไว้แต่พี่โตสก็ต้องยอมให้กับความใจสู้ของเหล่าเรนเจอร์จริงๆครับขอยกนิ้วให้เลย
หาเร็วหาเร็วเผื่อตรงนี้มีนะ
อาจจะมีก็ได้ครับพี่
ใช่เมื่อกี้หาเจอแล้วเราต้องหาอีก
พี่บอมเป็นไงบ้าง
มีปะเนี่ย
เจอเลย
ยังไม่เจอเลยครับ
ตรงนี้มันจะมีนะเป็นริมทาง
ครับ
เจอไหมเนี่ย
อุ้ยนี่ไงพี่โต๊ด
ไหน
เจอแล้วเหรอ
ไหนครับพี่โต๊ด
โอ้บอม
เดี๋ยวว่าเจอ
และนี่คือปฏิบัติการสนุกที่เกิดขึ้นจากความคิดอันยอดเยี่ยมของน้องๆที่น่าทึ่งและน่าชื่นชมมากๆคราวหน้าพวกเราจะไปบุกตะลุยค้นและผนึกกำลังคิดเรื่องสนุกที่ไหนกันอีกอย่าพลาดถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็น
Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด
เย้ มองทำไมหรอกพี่อ่ะพี่รู้มาว่าตรงนู้นมี
ไหนพี่โต๊ด
พี่รู้มาว่าตรงนู้นมี
ไหนผมไป
ร่อนทองได้สำเร็จ พวกเราก็อยากจะมอบทองที่พวกเราร่อนได้ ให้เพื่อนๆเรนเจอร์ทางบ้าน เพียงแค่ตอบคำถามว่าทำไมก้อนหินขนาดใหญ่ถึงไหลออกจากเลียงไปตามน้ำแต่ทองคำก้อนเล็กๆ กลับไหลตกลงที่ก้นเลียงกันนะ ส่งคำตอบของเพื่อนๆ มาที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers คำตอบที่ถูกต้องและได้รับคัดเลือก จะได้รับเกล็ดทองคำแท้ไปเลย 3 รางวัล ส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับ และอย่าลืมไปสนุกกันต่อที่ Kid Ranger Fanpage และเว็บไซต์ ThaiPBS Kids ด้วยนะครับ มีเรื่องเจ๋งๆ รออยู่ทุกวันเลย